สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามากับคำถามที่เรียกว่าเป็นประเด็นคลาสสิกเลยก็ได้ในวงการฟุตบอล
ครับผม
คริสเตียโน่ ronaldo กับลิโอเนล messi ใครเก่งกว่ากันแน่ เป็นคำถามที่แบบเถียงกันมาเป็น 10 ปีแล้วเนาะ
ใช่ครับ เถียงกันไม่จบไม่สิ้นจริง
วันนี้เราก็เลยมีข้อมูลจากบทความหนึ่งที่เขาพยายามจะสำรวจเรื่องนี้โดยตรงเลยค่ะ มาดูกันว่าเขาว่ายังไงบ้าง
ๆ น่าสนใจครับ
ประเด็นแรกเลยนะคะ ที่ข้อมูลนี้เขาชี้ให้เห็นก็คือความแตกต่างเรื่องสไตล์การเล่น เส้นทางอาชีพเนี่ยแหละค่ะ เริ่มที่ ronaldo ก่อน
ครับ
คือเราจะเห็นภาพเขาตอนแจ้งเกิดเลยมากับแมนยูไนเต็ดเป็นปีกลีลาเยอะๆ ใช่ไหมคะ เลี้ยงบอลเก่ง ความเร็วทักษะเฉพาะตัวนี่แบบหวือหวามาก
ใช่ครับ ภาพจำคือแบบนั้นเลย แต่พอเขาย้ายไปเรอัลมาดริดนี่มันมีการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างชัดเจนมากนะครับ
เปลี่ยนไปยังไงคะ
คือจากข้อมูลที่เรามีเนี่ยดูเหมือนเขาค่อยๆ ปรับบทบาทตัวเองไปเลย กลายเป็นเหมือนกองหน้าตัวเป้า เครื่องจักรถล่มประตูในเขตโทษไปเลย
อ๋อ
เน้นการหาตำแหน่ง การเข้าทำที่แบบคมกริบ ลดการลากเลื้อยที่ไม่จำเป็นลงไปเยอะเหมือนกัน
อืม
ซึ่งการเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันก็เห็นชัดในสถิติการยิงประตูเลยนะครับ ที่มันพุ่งขึ้นเยอะมากๆ ช่วงที่อยู่สเปน
ค่ะ
มันก็แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการปรับตัวของเขาละครับ เพื่อให้ตัวเองมีประสิทธิภาพสูงสุด
โห น่าสนใจมากค่ะ การแบบสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ในบทบาทนั้น แล้วฝั่ง messi ล่ะคะ ต่างกันยังไงบ้าง
อันนี้คือแบบตรงกันข้ามเลยครับ จากข้อมูลคือ messi นี่แทบจะไม่เคยเปลี่ยนสไตล์การเล่นหลักๆ ของตัวเองเลยนะ
จริงเหรอคะ
ครับ ตั้งแต่ตอนเป็นดาวรุ่งที่บาร์เซโลนาจนมาถึงปัจจุบันที่อายุใกล้ 40 แล้วเนี่ย
ค่ะ
เขาก็ยังเป็นนักเตะที่แบบเน้นครองบอล เลี้ยงบอลติดเท้า สร้างเกม จ่ายทะลุช่อง แล้วก็ยิงประตูในสไตล์ที่เราคุ้นเคยกันดี
เหมือนกับว่าสไตล์ของเขามันลงตัวมันดีในแบบของมันอยู่แล้ว เลยไม่ต้องปรับอะไรมาก
อืม อาจจะมองแบบนั้นก็ได้ครับ คือแหล่งข้อมูลบางอันเขาก็ตีความไปในเชิงว่า นี่แหละคือลักษณะของพรสวรรค์นะครับ
พรสวรรค์โดยธรรมชาติ
ใช่ครับ ที่แบบหาได้ยาก คือไม่ว่าสภาพแวดล้อมหรืออายุจะเปลี่ยนไปยังไง แก่นของสไตล์การเล่นเขาก็ยังเหมือนเดิม ซึ่งความคงเส้นคงวาแบบนี้ มันก็น่าทึ่งไปอีกแบบนะครับ
ค่ะ แล้วพอเราจะเปรียบเทียบสองคนนี้เนี่ย เรื่องสถิติการยิงประตูมักจะเป็นประเด็นแรก ๆ เลยใช่ไหมคะที่คนพูดถึง
แน่นอนครับ อันนี้เป็นประเด็นใหญ่เลย และตรงนี้ ronaldo มีตัวเลขสถิติการยิงประตูรวมตลอดอาชีพค้าแข้งสูงกว่า messi
อือฮึ
ซึ่งอันนี้เป็นข้อเท็จจริงที่ปฏิเสธไม่ได้เลย แล้วก็เป็นเหตุผลสำคัญเลยแหละ ที่ทำให้แฟนบอลเยอะมากยกให้เขาเหนือกว่า ในแง่ของความเพชฌฆาตมากประตู
ค่ะ เข้าใจได้เลย แต่ว่าการวัดความสำเร็จในฟุตบอลมันก็ไม่ได้มีแค่จำนวนประตูอย่างเดียวเนอะ
ถูกต้องครับ
ข้อมูลที่เรามีนี่เขาพูดถึงมิติอื่น ๆ ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พอ เราขยับมาดูภาพรวมความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นระดับบุคคลหรือระดับทีม ข้อมูลตรงนี้มันชี้ไปอีกทางหนึ่งเลยคือ messi ดูจะโดดเด่นกว่า
อ๋อ เด่นกว่ายังไงบ้างคะ
ก็หลายด้านเลยครับ อย่างแรกก็รางวัลบัลลงดอร์ที่ messi ได้มากกว่าแบบชัดเจนมากๆ ซึ่งรางวัลนี้มันก็เหมือนเป็นเครื่องการันตีความเป็นสุดยอดนักเตะแห่งปีนะ
ใช่ค่ะสำคัญมาก
นอกจากนั้นก็มีเรื่องจำนวนถ้วยแชมป์โดยรวมกับสโมสร ซึ่งจริงๆ ทั้งคู่ก็ประสบความสำเร็จเยอะมากๆเลยครับ
ๆ ค่ะ คว้าแชมป์มาเยอะทั้งคู่
แต่พอมารวมความสำเร็จกับทีมชาติเข้าไปด้วย จุดเนี้ย messi เขาเพิ่งมาเติมเต็มโปรไฟล์ตัวเองได้แบบสมบูรณ์สุดๆเลย
แชมป์โลก
ใช่ครับ การคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกกับอาร์เจนตินา ซึ่งเป็นถ้วยเดียวที่ ronaldo ยังไม่เคยได้สัมผัส แล้วก็เป็นจุดที่บทความหลายชิ้นที่เราดูเนี่ยเขาให้น้ำหนักเป็นพิเศษเลยครับ
เข้าใจเลยค่ะ แชมป์โลกนี่มันมีความหมายเชิงสัญลักษณ์สูงมากจริง ๆ แล้วมีมุมมองอื่น ๆ อีกไหมคะ เกี่ยวกับตัวนักเตะสองคนนี้ในเชิงคุณภาพอะไรแบบนี้
มีครับ มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากคือ มีการเปรียบเปรยกันว่า นักเตะสไตล์แบบ ronaldo เนี่ยที่มีความมุ่งมั่น ทุ่มเทพัฒนาตัวเองตลอดเวลา ปรับสไตล์การเล่นเพื่อความเป็นเลิศสุดๆ เนี่ย
ค่ะ
คือแม้จะสุดยอดมากๆนะครับ แต่ก็อาจจะมีให้เห็นได้อีกในอนาคต คือมันเป็นรูปแบบความสำเร็จที่เกิดจากการทำงานหนัก วินัยขั้นสูงอะไรแบบนั้น
อ๋อ หมายถึงอาจจะมีคนทำแบบนี้ได้อีก
ก็อาจจะเป็นไปได้ครับ แต่สำหรับ messi ล่ะ
ค่ะสำหรับ messi
แต่สำหรับนักเตะที่มีพรสวรรค์เฉพาะตัวสูงส่งมากๆ สไตล์การเล่นที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริง ๆ แบบยากที่จะลอกเลียนแบบหรือที่เขาเรียกว่าอัจฉริยะแบบ messi เนี่ย
ค่ะ
ข้อมูลที่เราสำรวจมาหลายชิ้น เขาก็ตั้งคำถามเหมือนกันนะว่า เราจะได้เห็นนักเตะแบบนี้อีกหรือเปล่า มันเป็นความพิเศษที่อาจจะเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวในรอบหลายสิบปีก็ได้
โอ้โห ประเด็นนี้น่าคิดตามมาก ๆ เลยค่ะ มันทำให้การเปรียบเทียบนี้มันซับซ้อนขึ้นไปอีกเนาะ ไม่ใช่แค่เรื่องสถิติหรือว่าถ้วยรางวัลแล้ว
ใช่เลยครับ คือข้อมูลทั้งหมดที่เราดูกันวันนี้ มันสะท้อนให้เห็นว่าการจะฟันธงไปเลยว่าใครเหนือกว่าเนี่ย มันก็อาจจะขึ้นอยู่กับว่าเราให้นิยามคำว่าเหนือกว่าว่ายังไงมากกว่า
อืม
ถ้ามองแค่สถิติการยิงประตูเพียวๆ หรือความสามารถในการปรับตัวเพื่อความสำเร็จ ronaldo ก็มีจุดเด่นที่ชัดเจนมากๆ
ค่ะ
แต่ถ้ามองในแง่พรสวรรค์ ความสำเร็จในภาพรวมที่มันครอบคลุมกว่า ทั้งสโมสร ทีมชาติ รางวัลส่วนตัว รวมถึงจุดสูงสุดอย่างแชมป์โลก messi ก็ดูจะมีเรื่องราวที่สมบูรณ์กว่าเหมือนกัน
ซึ่งบทความต้นทางที่เราดูกัน เขาก็ไม่ได้สรุปให้ใช่ไหมคะ เหมือนเปิดให้เราคิดต่อ
ถูกต้องครับ เขาก็แค่วางข้อมูล วางมุมมองต่างๆ ให้เราเห็นภาพที่มันกว้างขึ้นนะครับ ไม่ได้ตัดสินให้
ค่ะ ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่เราอาจจะต้องเก็บไปคิดกันต่อนะคะ ว่าบางทีการจะตัดสินว่าใครยิ่งใหญ่กว่ากันจริง ๆ เนี่ย อาจจะไม่ใช่การหาคำตอบเดียวที่ถูกต้องที่สุดก็ได้
ครับผม
แต่อาจจะเป็นการตั้งคำถามกับตัวเองว่า เราให้คุณค่ากับอะไรมากกว่ากัน ระหว่างความสำเร็จที่แบบสร้างขึ้นมาจากความทะเยอทะยาน การปรับตัวที่ไม่หยุดยั้ง หรือความสำเร็จที่มาจากพรสวรรค์ที่หาได้ยาก แล้วก็ยืนยงมาตลอดอาชีพค้าแข้งแบบไหนที่เรามองว่ามันสุดยอดกว่ากัน เป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆค่ะ